ชาบี อาลอนโซนะครับโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะผม คาดหวังแล้วก็คิดว่ามันเป็นเป็นเป็นไปได้นะไม่อยู่ก็ไปกับมาดริดมันไม่ลงตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ย อ่ามันพอจะคาดเดาได้เพราะว่าอย่างที่บอกมาดริดเนี่ยมัน star นะครับ เออแบบอีโก้ใช่ไหมครับคือไม่ได้บอกว่าซาบีไม่ไม่ดีนะแต่นั่นแหละมันต้องบริหาร star ไงแต่มาลิเวอร์พูลง่ายเลยไม่มี star หรือมีก็ไม่ได้แบบ over ใช่ไหมครับอืมมันไม่เออเป็นทีมลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ดีอย่างนึงมันไม่ค่อยมีไอ้พวกแบบอีโกงอีโก้อะไรเท่าไหร่ไงคือระบบมันถูกเซตมาดีนะครับคือซาบีนี่มันได้หลายแบบนะเป็นลูกหม้อนะครับ เป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะครับเป็นตำนาน นะครับแล้วก็เน้นระบบถูกไหมครับแล้ว เอส เอฟ จี นี่ก็เน้นระบบอยู่แล้ว นะครับและที่สำคัญไม่ต้องนักเตะแพงแต่ต่อให้แพงเขาก็ใช้ได้เพราะว่ามัน เออนั่นแหละแต่แต่มันเข้ากับลิเวอร์พูลเลยไม่ต้องแพงมากนะครับแล้วก็ไม่ต้องเน้นอีโก้ นะครับอืมผมว่า ตัวระบบคุยกับระบบเนี่ยผมว่า work เลย อ่ะคล็อปอ่ะมาอ่ะคล็อปได้เรื่องความเก่านะแล้วผมเชื่อว่าคล็อปมาก็ดีนะยิ่งได้นักเตะแพงยิ่งดีเลยแต่ว่าผมว่ามันพ้นยุคไปแล้วคือถ้าไม่มีตัวเลือก เออคล็อปอืมแต่ว่าผมว่าคล็อปเขาอาจจะอยากพักผ่อนหรืออาจจะอยากกลับมาช่วยทีมแป๊บหนึ่งแต่ผมว่าอย่าเลยแล้วเขาก็ลงไปแบบสวยๆแล้ว นะครับอืมผมว่าถ้าได้เนี่ย ซาบี้เลย นะครับรีบเปลี่ยนให้เร็วเลยคือถามว่าอาร์เนอร์ดีไหมผมว่าก็ยังดีนะ คือตอนนี้มันอาจจะมึนไงแต่เดี๋ยวอาจจะแก้แต่ผมมองว่า มันอาจจะช้าไปหน่อยแล้วก็อืมมันหลายอย่างอ่ะเออผมมองว่าถ้าได้ซาบี้เลยเอาเลย นะอาจจะต้องเสียให้มาดริดหน่อยหรือมาดริดมัน ปลดปลดไปก่อนหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้นะเพราะว่า เขาเรียกว่าเปเรสเขาก็ไวอยู่แล้วนะครับปลดปลดไปเราก็ได้มาฟรีอาจจะเล็งอยู่ไงแต่ว่าผมมองว่าถ้าไม่ปลดแล้วมาดริดยอมแบบว่า เออแบบ เราแบบว่าซื้อมาอาจจะถูกๆอ่ะอาจจะแบบว่าเอาค่าตัวเทนไม่จ่ายแล้วกันเก้าล้านเท่าไหร่ไหมผมไม่แน่ใจเก้าหรือสิบล้านใช่ไหมเออไปจ่ายเลยไปเอามาเออแล้วก็เสียอันนั้นอาเนื้อแต่ว่ามันได้ความไว เผลอๆนะมาปุ๊บไร้พ่ายอีก หรือว่าแบบชนะต่อเนื่องนะอาจจะเป็นแชมป์ก็ได้แต่ว่าผมไม่ได้หวังถึงขนาดนั้นนะมันอาจจะเป็นไปได้นะแต่ว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ การดำเนินอะไรต่างๆต้องฉับไวไงคือยกตัวอย่างสมมติว่าถ้าไปรอมาดริดปลดเงี้ยแล้วเกิดมันมีคนอื่นมาแย่งไปก่อนเนี่ย หรืออื่นๆหรือยื่นเงื่อนไขมันก็ไม่รู้ไงคือผมไม่ได้บอกว่ารอไม่ได้นะแต่หมายถึงว่ากำลังคิดอยู่ว่าแต่ลิเวอร์พูลเขาเร็วอยู่แล้วเราไม่ต้องไป คือลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นทีมที่เชียร์ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าอะไรไหม คุณไม่ต้องไปกังวลเลยแทนเขาเพราะเท่าที่ผ่านมาก็ทำถูกมาตลอดนะมันอาจจะมีผิดบ้างแต่โดย overall คุณดูดิ มันมีปัญหาน้อยกว่าทีมอื่นนะ หมายถึงในทีมระดับแบบว่า top top อ่ะ เข้าใจไหมอืม คือ เออนั่นแหละคุณดูดิอย่างตอนนี้เป๊ปอะก็ไม่อ่ะก็ไม่ฝืนอ่ะฟื้นมาได้แต่มันก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าเดิมของเราเนี่ยแย่นะผมว่าแย่ชั่วคราว เพราะว่าระบบของเราดีมากนะแต่อาร์เนอร์ตอนนี้มันเหมือนกับว่าเสียศูนย์ไปแล้วไง คืออาร์เนอร์จริงๆผมว่าเขาเก่งแต่พอมันเสียศูนย์แล้วมันมันเครียดมันอะไรต่างๆแล้วแล้วอย่างหนึ่ง ผมว่านะแม่งเศร้าอย่าง อาร์เนอร์ทำไมมีอคติกับ คือเอนโดเนี่ยผมว่ามันก็ดี มันก็เก่งแต่มันก็ยังยัง อาจจะยังมี question นะแต่ว่าไอ้ ชื่อเลยนะ เคียซ่าเนี่ย ผมว่าดีนะแล้วจริงๆผมว่าคาดหมายว่าตอนแรกว่าเคียซ่านี่แม่งจะเป็นตัวซื้อถูกแล้วแม่งแบบคุ้มอะตามสไตล์ลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายแม่งแบบ คือมันอาจจะแบบไม่ได้ดี เวอร์นะแต่ผมว่าจริงๆนะถ้าแบบปั้นจริงๆนะโอ้โหแบบ ผมยังเชื่อว่าถ้าถ้าซาบี้มาเนี่ยนะอาจจะอาจจะปั้นเคียซ่าขึ้นมาได้นะอืมผมว่าโค้ชที่ดีอ่ะ มันต้องแบบไม่ยึดติดกับ กับกับตัวไง เออคือแบบ เอาตามจริงอ่ะเอออย่างคล็อปก็มียึดติดนะแต่ผมว่าคล็อปมันยึดติดแบบไม่ยอมปล่อย ตัวที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ยอมปล่อยไงอาจจะไม่ให้เล่นแต่ก็ไม่ไม่ปล่อยเท่าไหร่ใช่ไหมครับเออแต่สล็อตเนี่ยมันไม่แบบตัวที่มันดูแล้วเหมือนกับแบบเออใช้ได้อะมันไม่ไม่เอาลงมานะก็ไม่เข้าใจแต่ไม่เป็นไรอันนั้นอันนั้นอันนั้นช่างมันเราเราแค่วิเคราะห์ว่า ผมว่าซาบี้นะแล้วผมคิดว่าลิเวอร์พูลไม่ คืออาจจะคือต่อให้ไม่ใช่ซาบี้นะเดี๋ยวเขาหาตัวมามันก็ดีเชื่อไหมเอออย่างอาร์เนอร์เนี่ยผมเป็นคนคนแรกที่บอกว่าเนี่ย อาร์เนอร์มาเนี่ยนะดีแล้วเป็นคนฟันธงเลยว่าแชมป์นะซึ่งก็แชมป์จริงเอาคนบอกอ้าวแล้วทำไมตอนนี้ไม่นั่นตอนแรกผมก็คิดว่าจะฟื้นได้นะ แต่ผมคิดว่าจริงๆเนี่ย ที่ผมวิเคราะห์ว่าอาร์เนอร์จะได้แชมป์เนี่ย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะหนึ่งผมว่าระบบของลิเวอร์พูลดีทั้ง ทั้งการซื้อตัวนะะถึงแม้จะไม่ค่อยซื้อแต่ว่านะแต่ตัวที่ซื้อมาแต่เดิมเนี่ยมันก็ใช้ได้สอง อาร์เนอร์ไม่ได้มีอัตราเพราะมาใหม่ๆไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีอะไรก็เล่นตามระบบไปอาจจะมีใช้ของตัวเองเสริมมันก็เลยลงตัวไงแต่ตอนนี้เริ่มมีอัตราแล้วนะแล้วก็บวกกับสถานการณ์ที่มันแย่แล้วก็รุมเร้าหลายอย่างจะมีความกดดันอะไรต่างๆนะเพราะว่าเป็นแชมป์มาแล้วไง ก็ไม่รับไม่ได้แต่ผมว่าสุดท้ายอาร์เนอร์จะกลับมาแต่มันมันช้าแล้วไงเออผมคิดว่าบอลยุคนี้มันต้องเร็วไงแล้วเรามีโอกาสได้ตัวที่ดีกว่าก็คือซาบี้ นะครับอืมเชื่อเลยผมฟันธงล่วงหน้าซาบี้นี่ดีแน่นอนอย่างที่ผมบอกเหตุผลไปไง ง่ายๆคือหนึ่งลูกหม้อเก่าก็มีบารมีแหละแล้วก็มีความเข้าเข้าแน่นอนลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเขามีใจรักลิเวอร์พูลอยู่แล้วใช่ไหมครับถึงแม้จะไปมาดริดก่อนนะแต่ไงมันเข้าแล้วสองเป็นเน้นแนวระบบเหมือนกันยิ่งเข้าเลยสามไม่เน้นฮีโร่ไม่เน้นแบบว่า star ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เข้าหมดเลยทุกทุกทุกตรงนะเออนั่นแหละส่วนลิเวอร์พูลจะไปฉวยคว้ามาหรือยังไงเนี่ยก็ก็แล้วแต่แต่ ผมเชื่อในระบบวิเคราะห์ลิเวอร์พูลนะถ้ามันไม่ได้คือไม่ได้ ส่วนเรื่องงบหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าวิเคราะห์แล้วว่ามันไม่ match เอออันนั้นผมก็เชื่อ แต่เรื่องงบเงินเนี่ยคงไม่นะนะเพราะว่าโอ้โหไปซื้อตัวแพงๆมากับอีกแค่โค้ชเนี่ย คงไม่หรอกต่อให้ต้องจ่ายมาดริดไปแต่มาดริดถามว่าเรียกแพงไหมผมว่าลิเวอร์พูลก็เก่า พอที่จะแบบว่าต่อรองไงแล้วเขาอยากจะปลดอยู่แหละอ่ะผมว่าอาจจะไม่ปลดก็ได้นะแต่ดูแล้วเหมือนเขาน่าจะอยากปลดนะเพราะว่าเขาแคร์สตาร์มากกว่าไง ซึ่งมันไม่ผิดนะคือมันแล้วแต่ระบบไง ผมว่าสตาร์ยังมีความสำคัญนะ แต่อนาคตมันจะน้อยลงเรื่อยๆเพราะระบบเนี่ยมัน เออมัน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 นั่นกว่าเยอะไงมันมันดีกว่าเยอะคือการที่มีระบบที่มันแบบว่า เออแผนการเล่นอะไรต่างๆผมเรียกรวมๆนะเออผมว่ามันดีกว่านะครับอืม เพราะฉะนั้นเนี่ย และยิ่งอ่ะแต่แต่แต่เปเรสเขาเก่งพอที่จะประคองไงเออนั่นแหละเอาเป็นว่าเอาเอาอย่าไปวิเคราะห์ไกลเอาเป็นว่าซาบี้เนี่ยผมว่าเหมาะสมนะครับแล้วผมเชียร์ให้เป็น ให้เป็นแบบว่ากุนซือคนใหม่นะครับเป็นเต็งหนึ่งไปเลยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ อยากสนับสนุนช่องนี้โอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีที่ผมให้ไว้ในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับสวัสดีครับ